จังหวัดอุดรธานีเปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนและชี้แจงการเตรียมก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะครับในตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่อต้านเพราะเกรงว่าจะได้รับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมครับ ตัวแทนชาวบ้านตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมรับฟังคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงบริษัทเอกชนกรณีจังหวัดอุดรธานีเตรียมก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะขนาด 8 เมกะวัตต์บริเวณบ้านนวลบุญมีพื้นที่ 117 ไร่หลังชาวบ้านออกมาคัดค้านเพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยการประชุมครั้งนี้ตัวแทนชาวบ้านได้ร่วมกันอ่านแถลงการไม่ต้องการโรงไฟฟ้าขยะซึ่งจะสร้างผลกระทบด้านต่างๆในชุมชนและยืนยันว่าจะคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะให้ถึงที่สุดพร้อมจะยื่นแถลงการผ่านไปถึงคสช.เพื่อให้ยับยั้งโครงการ ขณะที่นายสุรชัยบุตรสาระรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีระบุว่าการเปิดเวทีครั้งนี้เพื่อให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกหน่วยงานได้ร่วมกันชี้แจงเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าและเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นต่อข้อกังวลด้านต่างๆก่อนที่จะนำข้อสรุปไปหารือว่าจะดำเนินโครงการต่อหรือไม่